สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนนทบุรีนะ หน้าตาเหรียญคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกสองนะสังคติเรียบนะครับ จุดพิจารณาคร่าวๆของผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ดูความตึงของพื้นเหรียญนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะไม่ตื้นเบอร์นะครับ ดูดวงตาหลวงพ่อนะครับ มีการแกะพิมพ์ลึกคมชัดนะครับ ยังดูนะครับ ตรงบริเวณเปลือกตานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ริ้วการแกะแม่พิมพ์นะ เป็นธรรมชาตินะครับ ดูบริเวณใบหูนะครับ พื้นหลังหลวงพ่อจะเรียบตึงนะครับ ผิวคล้ายๆเป็นเปลือกส้มนะครับ แต่พื้นจะต้องมีความเรียบตึงมากๆนะ ฟอนต์ตัวอักษรนะครับ ตรงบริเวณคำว่าท่านอาจารย์เอี่ยมนะ คมๆนะครับ สังเกตความคมนะ เก๊ทำได้ใกล้เคียงนะครับ แต่ความคมจะยังไม่เหมือนนะครับ แล้วก็บริเวณสันขอบนะครับ ความคมของเหรียญแท้นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ เก๊มีทำนะครับ แต่ว่าทำความคมได้ไม่เท่านะครับ ความคมจะยังห่างอยู่นะ ลักษณะความคมของขอบเหรียญนะ ตรงบริเวณสันนะครับ สันเหรียญนะ ดูความเรียบตึงของพื้นเหรียญนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหน้านะ ผมจะสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับ ดูความคมเป็นหลักนะครับ หูเหรียญจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะ รูเจาะหูไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ ไม่มีรอยถอดนะ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ผมก็จะสังเกตลักษณะของเส้นสาดนะครับ จะเป็นเส้นสาดที่สาดลงมานะครับ คล้ายๆกับสายฝนนะ เอียงดูก็จะเห็นนะครับเนี่ยในในสภาพสวยๆนะครับ เอียงเหรียญดูก็จะเห็นนะครับ แล้วก็ดูความเรียบตึงของพื้นเหรียญเป็นประมาณนี้นะครับ เส้นสาดลักษณะคล้ายๆสายฝนนะครับ ในความเข้าใจของผมคือเกิดจากตอนปั๊มเหรียญนะ เป็นเส้นสาดลักษณะแบบนี้นะครับ ฟอนต์ตัวอักษรนะครับ มีความคมนะ คล้ายๆกับด้านหน้าเหรียญเลยนะครับ คมเป็นธรรมชาตินะครับ ดูความเรียบตึงของเหรียญนะครับ เป็นหลักนะ แล้วก็สังเกตความคมนะครับ ต้องไม่ตื้นนะครับ เหรียญยิ้มหวานมีงานเก๊ฝีมือค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็คลิปปิ้นด้านข้างนะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับ เป็นขั้นตอนในการผลิตเหรียญนะครับ เป็นคลิปปิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ช่วยเป็นจุดพิจารณาเก๊แท้ได้นะครับ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะครับ ผมสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะ หูเหรียญจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ พื้นหลังหูจะต้องเรียบตึงนะครับ แล้วก็มีการเจาะทะลุที่ปิ้นๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะ แบบนี้นะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ พิมพ์โดยรวมไม่ตื้นเบอร์แล้วก็หูเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ โลหะต้องปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ โอเค คร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เม็ดคมๆนะครับ พิมพ์ด้านหลังนะ ก้อนเม็ดนะครับ มีมิติมากนะครับ สันขอบเหรียญนะครับ มีความคมชัดนะครับ ในสภาพสวยๆจะสังเกตง่ายนะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นเหรียญรุ่นยิ้มหวานนะครับออกประมาณปีสองห้าหนึ่งสองนะพี่ท่านใดมีนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเอาเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อทองสุขปลุกเสกนะครับก็ยินดีรับเช่านะครับส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับมีตัวแอดด้านหน้านะสำหรับเหรียญยิ้มหวานนะครับราคาณปัจจุบันที่เล่นหากันนะครับเล่นหากันอยู่หลักพันต้นนะครับ เคยขึ้นไปถึง สามสี่ พันนะครับตอนนี้ก็ drop ลงมานะ แต่ก็ยังรับเช่าเรื่อยๆนะครับพี่ท่านใดมีนะครับส่งรูปภาพมาชมได้นะ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ เต้บางบัวทองยินดีรับเช่านะครับขอบคุณครับ